ไม่ได้ว่าอะไรเลย
ถ้ามากกว่านั้นได้ไหม
ก็แล้วแต่ค่ะ
เห็นก็ได้
เอาที่สะดวกใจ
ที่รัก
ครับพี่ปอง
ที่รักสวัสดีครับที่รักสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับพี่ปอง
อยากกินหมูทอดอยากกินน้ำพริกอ่ะมีไหมอ่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยนิสัยนี่มาจากไหนหรือเป็นเองหรือว่ามีแฟนพาเป็นหรือยังไง
เออเห็นไหมล่ะ
เปล่าครับอยู่กับแฟนแบบน่ารักก็เลยน่ารักไปด้วย
ตายแล้ว
เออ
เป็นจังเลยเธออยู่กับแฟนน่ารักเธอก็เลยน่ารักไปด้วย
ถึงครับคิดถึงเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเป็นกำลังใจให้
ทำไมถึงเป็นกำลังใจให้พี่อะพี่
เพราะว่าผมก็เห็นอะไรที่แบบไม่ดีเยอะอย่างเงี้ยครับผมอยากให้พี่ปองรับแต่สิ่งดีๆดีกว่าเนี่ยครับบางคนเขาไม่
เห็นอะไรไม่ดีนี่หมายถึงว่าอะไรไม่ดีไม่ใช่พี่ใช่ไหม
แบบ ไม่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
หมายถึงอาจจะใช้คำให้มันถูกก็คือเจอเรื่องแย่ๆเยอะอะไรเยอะก็เป็นกำลัง้ใจให้ผ่านไปให้มันผ่านไปได้
โอ ย นี่เธอได้แฟนหรือเธอ่ได้ครูเนี่ยทำไมเขาสอนเธอตลอดเลยเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้
ใช
ไม่ประกรณ์
นะต้องใช้คำอย่างนี้
เขาบางทีเขาใช้คำพูดแบบคลุมเครือเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิด
เออปกรณ์เธอต้องใช้คำพูดให้ชัดนะเธอฟอร์ด
ใช่ครับ ผมใช้คำไม่ค่อยเป็นครับ
เหรอ
ครับ
แล้วเธอใช้คำเป็นมากขึ้นไหมเขาใช้ปากสอนเธอหรือว่าเขาพูดหรือเขาเขียนกระดานหรือว่า เขายังไง
บ้ามาก แรงมาก
แรงอะไรเขาใช้ปากสอนก็คือพูด
อ๋อ
หรือว่าเขาเขียนให้เธอพูด
ก็ใช้ทั้งปากทั้งมือนั่นแหละ
ทั้งปากทั้งมือ น้องหนักกว่าพี่เยอะ
อ่า
น้องหนักกว่าพี่เยอะพี่ใช้แค่ว่าปากสอนอันนี้ทั้งปากทั้งอ๋อมือก็เขียนด้วย
เออ
เอาละ
อย่าลืมกดตะกร้าด้วยนะครับทุกคน
เราสามคนเนี่ย
เออ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
กดตะกร้าด้วยนะครับ
โอ้ทำไมดีกับพี่เลยพี่โชคดีนะมีคนห่วงใยพี่เยอะมากแล้วเป็นคนระดับประเทศก็เยอะ คนทั่วไปก็แยะแบบโทรมาทักมาอะไรมาแบบเยอะมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้ยอดขึ้นไม่หยุดเลยเธอดู
เออ
โอ้โห
พลังของแพรรี่พลังของฟอร์ด
ทุกคนกดตะกร้าเร็วทุกคนกดตะกร้าเร็ว
ฟอร์ดฟอร์ดฟอร์ดพูดเหมือนแพรรี่หน่อยว่าเนี่ยเซรั่มไฮยา1
ครับผม
ขวด59 บาท2 ขวด105 บาท4 ขวด200 บาทพูดให้พี่หน่อยสิเหมือนแพรรี่หน่อยสิ
โทษนะครับเซรั่มไฮยานะครับ1 ขวดนะครับ100 กว่าบาททุกคนกดตะกร้าเลยครับดูหน้าผมดิใสขึ้นไหมเนี่ยดูดิ
นี่
เซรั่มไฮยาครับจริงๆผมเคยลองใช้มาแล้ว
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้อยู่
ทุกวันนี้ก็ใช้อยู่ครับแต่จะหมดแล้วครับพี่ปองต้องส่งมาให้ผมเพิ่มแล้วครับ
จัดให้เลยที่รักจัดให้เธอเลย
เออ
เธอขายอะไรบ้างนะท่านจะได้ไปอุดหนุนเธออีก
ผมขายน้ำพริกครับใกล้จะหมดแล้วครับพี่ปอง
อุ้ยต้องรีบสั่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับแต่ว่าอยากกดทุเรียนทอดก็ ไปกับพี่แพรรี่เลยครับกดอะไรเลยครับมีรหัสอะไรนะ
ทุเรียนทอดถุงใหญ่ถุงละ10,000 บาทพี่สั่ง1 ถุงจ่ายโดยทนายเก่งและคุณปุ๊กกี้
เออ
นั่งแพ็คของไปกินทุเรียนทอดไปเพลินเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่มีใครบ่น
เขาซื้อกันทุกไลฟ์อยู่แล้วเฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่เก่งสวัสดีค่ะ
เนี่ย จริงๆเขาต้องงอนพี่นะพี่หายเขาทิ้งเขาไป3 ปีแต่พอเจอปุ๊บเขากอดพี่พี่ปองมาอยู่ด้วยกันมาทำอะไรกันพี่ทำกับผมพี่อะไรเงี้ย
เออ
เออ
โอ้
นี่ครับเพราะว่า
รักจริง
โอเคครับ
คนนี้รักพี่จริงไหมแพรรี่วิเคราะห์ดูจากโงเฮงเขารักพี่จริงไหม
ถ้าเขายังจ้างงานพี่แสดงว่าเขารักพี่จริงค่ะ
ตอนนี้พี่รักเขา 80% พี่รักภรรยาเขามากกว่า
อ้าว
คนไม่ดี
อ่ะ
ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ
ก็รักแบบพี่น้องรักจริงๆเขาน่ารัก
อ๋อแล้วแบบพี่น้องโอเคค่ะ
นี่เป็นเลขาส่วนตัวไป
พี่โพส
ครับปอง
ไปแล้วไม่เห็นเหรอ ความหวังและกำลังใจความหวังก็ปุ๊กกี้ไงอยู่ซ้ายมือกำลังใจก็ส้มไง
อ๋อเห็นได้เห็นแล้ว
ฟังแล้วค่ะสู้ๆนะคะ
สั่งแล้วค่ะสู้ๆนะคะได้ยินเสียงไหมเธอมาหน้านี้หน่อยแล้วมารวมกันหน่อยแล้วมา
ยอด นี่ยอดข้างบนเนี่ย
อู้ตรงๆ
เนี่ย
ข้างดูงานหันหลังไปดูยอดเลยตอนนี้
โอ้
เดี๋ยว
เอาดีๆเฮ้ยจริงหรือเปล่าเนี่ย
ยอดเลยอ่ะ
เ
เอง
เราจริงสิมัน
เฮ้ย
ไม่ใช่โกหกได้ยังไงกันล่ะ
มาขึ้นเร็วไทม์เนี่ย
เฮ้ย เดี๋ยวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านจริงๆเหรอ ผมเป็นหนี้8.8 ล้านครับขออีกสัก7.5 ล้านเลยครับ
เดี๋ยวก็หมดแล้วหมดอะไรบอกคุณบอกน้องแพรรี่ด้วยอย่าเพิ่งงง
เออ เอาให้หมดนี้ภายในหนึ่งวันแล้วเอาให้หมดนี้ภายในหนึ่งวัน
ได้หมดแล้ว
แพรรี่พี่เป็นหนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
8.8 ล้านขอสัก4.4 ล้านน้องค่อยลงได้ไหมอ่ะ
จะไม่ให้เดี๋ยวให้หนูกลับบ้านเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวจอดรถรอในปั๊มน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย
เธอถึงเอางี้พี่ขอแค่ถึงจันทบุรีอ่ะ
โอ้
หนูไม่ออกรถจากปั๊มเลยเพราะว่าถ้าออกรถกล้องมันสั่นมาก
อ๋อเหรอ
ได้ค่ะมันสั่นมาก
โอ้เธออย่าเพิ่งออกเธอให้ฉันได้อีกกี่นาทีเธอน้องรักมากรักที่สุดในชีวิต
ได้อยู่ได้อยู่ค่ะสัก10-20 นาทีอะ
20แล้วกัน20แล้วกันนะทุกคนอุ๊ย
ได้ได้ค่ะ20 นาทีได้อยู่
ถึงทุ่มหนึ่งพอดีเป๊ะเลยตอนนี้ 18:40 ก็ถึง19พอดีเลย
ได้ได้ค่ะได้ได้ได้
ส่วนเดี๋ยวของแพรรี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่หญิงจะพาพี่สมปองไปที่กรุงเทพนะครับเดี๋ยวบินไปพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปจัดการอย่างที่ทางแพรรี่แนะนำแพรรี่ที่หนุ่มเขาแนะนำ
อ๋อไปดีกว่าค่ะพี่เก่งคะเราไปแสดงความบริสุทธิ์ใจหนูว่ามันดีกว่าเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ดีกว่ารอให้มันมีหมายเรียกหมายอะไร
ใช่ครับทางทีมงานทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางนั้นก็นัดหมายอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เข้าไปหาทางผู้ใหญ่ที่ทำ
ท่านให้อะไรดีนะคะหมายถึงว่าอะไรเนี่ยหนูรู้สึกว่าท่านไม่ได้แบบว่า
จะได้ กลับพร้อมกัน
พร้อมกัน
มุ่งเป้าหรือว่าอะไรเลยท่านแฟร์มากถ้าเราบริสุทธิ์ท่านก็ให้โอกาสเราได้ใช้ชี้แจงได้อะไรเต็มที่เลย
ครับพรุ่งนี้ก็จะเตรียมในส่วนของหลักฐาน statement การโอนทุกยอดนะครับรายละเอียดทั้งหมดนำส่งให้กับท่านแล้วก็ในส่วนของรายชื่อต่างก็ส่งให้ท่านทั้งหมดนะครับก็น่าจะ ทำตามที่ผู้ใหญ่เขาแนะนำครับแฮร์รี่ครับ ต่อเลยครับ
หนูว่าไม่หนักหนูไม่หนักใจนะเคสพี่ปองอ่ะหนูไม่หนักใจหรอกเพราะว่าเรารู้ที่หมายถึงว่าเราก็รู้อยู่นะถ้าเป็นแบบที่พี่ปองพูดนะก็คือเรา มีความนับถือกันส่วนตัวแล้วก็ยืมส่วนตัว แค่นั้นแล้วเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับโครงการอะไรของวัดเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถแสดงเจตนาได้อะสำหรับหนูหนูรู้สึกแบบนั้น
พี่ไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นเลยก็ไม่เคยมีความคิดแบบทำมันนี่ขึ้นมา แบ่งกันเงี้ยพี่ไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นเลยนะแพรรี่ วิเคราะห์พี่ซิระหว่างพี่ซื่อสัตย์กับพี่ซื่อเบื้อเนี่ยพี่เป็นซื่อไหนมากกว่ากัน
อันที่สอง
ไม่หนูใช้หนูนิยามคำใหม่หนูบอกว่าเราทุกคนล้วนโง่บริสุทธิ์
อะไรนะเราทุกคนอะไรนะ
เราทุกคนล้วนโง่บริสุทธิ์
อันนี้หมายถึงพี่คนเดียวใช่ไหม
ไม่ทุกคนเลยกับเคสใครก็ตามที่เคยศรัทธา ทิศอลงกตเนี่ยศรัทธาจริงๆเพราะสิ่งที่เขาทำเพราะสิ่งที่ เราเห็นมาตลอด30ปีไม่ว่าจะจากสื่อหรือจากอะไรก็ตามเราศรัทธาอย่างจริงใจในตัวเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นพระปฏิบัติดีจริงๆช่วยเหลือผู้คนจริงๆอันนี้ไม่ใช่ความผิดที่เราต้องควรมาโทษตัวเองเพราะเราโง่บริสุทธิ์
ทำไมพี่รู้สึกดีจังเลยนะ
เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาหลอก เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาหลอกเราไม่ได้โง่โดยสมัครใจ
ทำไมพี่รู้สึก พี่รู้สึกดีมากๆเลยอะรู้สึกดีดีไหมนะ
<laughs>
เพราะตอนที่พี่ทำซีดีแกรมมี่พี่ก็บอกเขาเลยว่าเอาไปที่นั่นเพราะพี่ฉายสื่อคนเป็นเอดส์เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากจะช่วยเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องคิดมากเลยตอนเขาถามว่าเอาไปทำบุญที่ไหนคะเพราะเรามีแบบต้องเอาไปทำบุญพี่ก็ตอบเลยว่าตบาทน้ำพุครับเพราะว่าอยากช่วยผู้ป่วยเอดส์ผมใช้สื่อเขาบ่อยพี่เหตุผลแค่นี้เลยผมใช้สื่อรักในวัยเรียนแล้วปิดท้ายด้วยเรื่องโรคเอดส์บ่อย ก็เลยอยากกลับไปช่วยที่นั่นอะไรเงี้ย ก็เลยจำตัวเลขแม่นไงงวดแรก800,000มอบที่ตึกแกรมมี่แหละ800,000 1,200,000 1,500,000รวมแล้วเป็น3,500,000อะไรเงี้ย พอถึงช็อตนั้นมาเราก็รู้สึกเราก็เหมือนที่แพรรี่บอกแหละเราก็ตั้งใจดีแหละเนาะใช้คำง่ายๆ หรือโง่บริสุทธิ์นั่นแหละก็ใช้คำนั้นก็ได้ คุณฟอร์ดครับคุณทำไมไม่พูดเลยครับคุณมีบทพูดหรือยังฮะ
เดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับพี่ปอง
ลงอะไร
ไปก่อนนะครับ
ไม่ได้ผมสั่งของคุณก่อนนะ
เอา
ผมจะสั่งมาเลี้ยงพนักงานโรงงานทนายเก่งเพราะที่นี่เขาเลี้ยงเที่ยงเย็นเขาเลี้ยงอาหารพนักงานตลอด
ได้ครับ เดี๋ยวให้พี่แพรรี่ไลฟ์กับพี่ปองครับ
ได้ครับมีอะไรบอกกับแพรรี่นะครับตรงนี้ครับ
อีก 2.8 ล้าน
รักนะ
รักนะคำเดียวเลย
เดี๋ยวย้ายของไปอยู่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวยายกองไปยืนด้วยนะครับ
เดี๋ยวว่าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวงานพี่ปองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ต่อไปก็งานเรานะครับ
พูดไปเรื่อยไปลงไปเลยลงไปเลย
บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่ปอง
สวัสดีครับโอ้หล่อนะ แล้วนามสกุลหล่อแท้เลยนะปกรณ์เนี่ยแบบคนบ้าเลยหล่อแล้วยังมานามสกุล
หล่อแท้ใช่ตอนแรกหนูไม่เชื่อนะตอนแรกหนูนึกว่านางโจ๊กนางอำนามสกุลหล่อแท้
นะ เออ
หล่อแท้จริงๆ
มัน
นามสกุลหล่อแท้จริง
มันแบบเฮ้ยคนคุณหล่ออยู่แล้วลูกคุณมานามสกุลหล่อแท้มันเหมือนเป็นมุกอะแต่พอไปดูตอนบวชเอ้า นามสกุลหล่อแท้จริงๆเหรอยังคุยกับพี่ส้มอยู่เลย
ๆหล่อแท้
โอ้แล้วตัวเองก็หล่อแท้ด้วย
หล่อแท้ของ
เขาพูดภาษาเพื่อนบ้านได้ด้วยนี่เขาน่าจะเข้าใจหมดนะเวลาเพื่อนบ้านว่าอะไรเนี่ย แค่นี้พอเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว อู้ยอดขึ้นอย่างนี้เลยยอดนิ่งอ่ะแพรรี่ยอดนิ่งอีกแล้วอ่ะตัวหนังสือตัวเลขไม่ขยับอ่ะ
ทุกคนกดตะกร้าเลยค่ะไป
เขาบอกว่า ซื้อไปเยอะแล้วใช้ยัง
พี่ปองจะได้ใช้หนี้เร็วๆ
ถามว่าใช้ยังไง
ครับผมมีลูกค้าถามมาว่าซื้อไปเยอะแล้วใช้ยังไงง่ายมากนะครับอันดับแรก
ก็ใช้ทานหน้าสิมึงจะกินเข้าไปไงล่ะ
พูดต่อ
เซรั่มมันคืออะไรเซรั่มมึงก็รู้อยู่เซรั่มก็ทาหน้ามึงจะกินเข้าไปได้ไงล่ะ
น้องจะถือของเลยไหม ตกจังวะ
เออ
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย
มันเป็น มันเป็นเซรั่มอ้าวแล้วจะถามทำไมเซรั่มเซรั่มก็บำรุงหน้าไงคะเซรั่มก็บำรุงหน้า
กดยกเลิกไปเลยอ่ะ
เขาซื้อเราพูดกับเขาดีๆนั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้วเนี่ย
ละเมิดอะไรอ่าน
พี่ขึ้นละเมิดอะไรไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ไปกดยกเลิกทำไม
เอา
ต้องยืนยันเหรอ
ค่ะ
อ้าวไม่รู้
น่าจะได้รู้ว่าเป็นเพราะอะไรอะไรนะ
อ้าวตายแล้วกดออกก็มันบังหน้าแพรรี่ก็ไม่อยากให้มันบัง
แต่ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ซื้อเบื่อเมื่อกี้เขาขึ้นตัวหนังสือมาเราต้องไปอ่านนะต้องไปยืนยันไอเราก็มันบังหน้าน้องไงกดออกซะเลย
คือมันเห็นแต่ของเราของคนอื่นเขาไม่
แต่ไม่รู้ว่าเขาเตือนอะไรครับ
ใช่ค่ะไฮยาไฮยาใช่ค่ะไฮยาไฮยา
เลยไม่รู้ว่าเขาเตือนอะไรเหมือนละเมิดวิดีโออะไรไม่รู้ เฮ้ยข้างหน้าข้างหลังมันเป็นวิดีโอหรอเขาบอกละเมิดวิดีโอเมื่อกี้
ทุกคนเป็นเซรั่มไฮยานะคะ
หน้ามาแล้ว
อ่ะพอละ
เขาบอกละเมิดวิดีโอ
เดี๋ยวครบ 2 ล้านค่อยเอามา
ครบ2 ล้านก็มาใหม่ต่อไปนี่อีกขาดอีกแค่2.8
อะไรสักอย่าง
ล้าน
โอ้ยเวลา สถานการณ์เรื่องราวแบบนี้มันทำให้เห็นหัวใจคนน้ำใจคนมากเลยเนาะ แพรรี่พี่มีแต่
ก็เราก็ต้องตระหนักค่ะว่าเราก็ต้องตระหนักว่าคนที่รังรักและศรัทธาในตัวเรายังมีมากต่อให้มันมีคนที่แบบไม่ได้อินกับเราไม่ได้ชื่นชอบเราไม่ได้ศรัทธาเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่อาจจะมีเยอะกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าในขณะเดียวกันเราดำรงตนอยู่เนี่ยเราก็ต้องนึกถึงคนที่เขายังศรัทธาในตัวเราเขาอาจจะอย่างพี่ปองอะนะเขาอาจจะเคยแบบมี ได้แง่คิดหรือแม้แต่อันไม่รู้แหละอะไรต่างๆต่างๆที่เขาเคยได้จากธรรมะเดลิเวอรี่อ่ะพี่ปองก็คืออาจารย์ของเขาคนหนึ่งอ่ะคือคนที่ยังมองอาจารย์เป็นอาจารย์มันมีไง ดังนั้นเราก็ต้องนึกถึงคนเหล่านี้แล้วก็เนี่ยพยายามแบบดำรงตัวให้เขาเห็นน่ะว่าเรายังคงเป็นที่พึ่งในทางจิตใจให้เขาได้หนูรู้สึกแบบนั้นนะ
เวลาฟังเงี้ยพี่รู้สึกอยากกลับไปสู่จุดนั้นไม่ได้กลับไปบวชนะหมายถึงว่ากลับไปอยู่ในจุดนั้นที่เฮ้ยเขาฟังแล้วเขาสบายใจก็ฟังแล้วเขาได้ข้อคิดเขาฟังแล้วเขาแบบ
คนยังพร้อมจะฟังนะคะเพียงแค่พี่ปองไลฟ์พูดคนยังฟังเชื่อหนูสิคนยังพร้อมจะฟัง คนพร้อมจะฟัง
จะอันนี้ก็บอกมหาสอนให้กตัญญูยังจำไม่ลืมครับอะไรเงี้ยมันก็
ใช่ใช่
ฟูใจฟูใจมากนะเวลาคนบอกเนี่ยซึ่งตอนเป็นพระเรารู้สึกว่าเรารับตรงนี้ได้เรารู้ตรงนี้ได้เรารับรู้ได้แต่สึกมาพี่รู้สึกห่างๆความรู้สึกนี้ไปนานมากเหมือนกัน รู้สึกห่างๆเหมือนกัน ไหนทุกวันเลยพี่ปองอย่างนี้ครับอุ้ยผมไลฟ์เกือบตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่า ไม่ได้บอกใครคือเราก็รออยู่ว่าจะถึงจุดที่เราต้องพูดเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเพราะจริงๆเราก็จะรู้ตัวว่าเรามีหนี้นะที่ต้องไปใช้หนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยยังไม่ร่าเริงเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ว่าให้พี่ส้มเก็บเงินเนาะ
ใช่ค่ะต้องให้พี่ส้มเก็บตังค์
แล้วเราควรใช้เดือนเท่าไหร่เราควรบอกเขาว่าวันละเดือนละ
ไม่ใช่ก็ ทุกวันนี้พี่ปองมีหมายถึงว่ามีเรื่องจำเป็นต้องใช้อะไรคะหนูไม่รู้สึก
พี่ก็ไม่ได้มีอะไรต้องใช้นะพี่ก็ ยิ่งมาอยู่โรงงานทนายเก่งๆก็เลี้ยงทุกอย่างนะห้องก็จะมีห้อง
ก็ใช่ไง ใช่ไง
พี่มินนวดอยู่ข้างๆเนี่ยนวดรักษาเนี่ยนวดเวชศาสตร์เขตร้อนอะไรสักอย่างก็ จริงๆก็เบิกโรงงานได้นะแต่ว่าพี่ก็ชอบจ่ายไปก่อนนะ แสดงความเท่ไง แสดงความเท่
อืม
นะแล้วก็ชอบซื้อมาเลี้ยงอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆแต่ที่จริงเก่งเขาก็ดูแลทุกอย่างแล้วนะก็แทบไม่เหมือนต้องใช้ละเอาให้พี่ส้มเก็บหมดเลยแล้วกัน ดีไหม พี่ควรกักไปใช้สัก
ใครเก็บเงินเก่งก็ให้คน
70-30
ไม่ถ้าสมมตินะสมมติหนูนะถ้าสมมติเป็นหนูนะสมมติว่าได้สัก10,000ไม่รู้จะค่าจ้างหรือว่าอะไรก็ตามแต่ให้พี่ส้ม 8,000เก็บไว้ 2,000
70-30ไม่ได้เหรอทำไมต้อง 80-20 อ่ะ
ใช่ก็70-30ก็ได้70-30ก็ได้คือก็ได้ก็ได้ก็ยังถือว่าเยอะอะยังไงก็ตามให้มันเก็บเยอะกว่าใช้อะหนูว่าได้หมดแหละ
มีคนบอกเลือกนายไงเลือกนายไงหมายถึงเลือกใจใหญ่
60-40ยังได้เลย
เลือกนายไง จริงๆนะ
ใช่อันนี้ต้องเลิกค่ะอันนี้ต้องเลิกเลยเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในฐานะที่เราจะ support คนอื่นได้แล้วหมายถึงว่าคนที่มันเขาไกลตัวเราว่าที่เขาไม่ได้แบบมีส่วนอะไรในเกี่ยวข้องกับชีวิตเราอ่ะเราไป support เขาไม่ได้แล้วค่ะเราไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นแล้ว
บางมุมมันน้อยใจเหมือนกันนะแบบบางทีเราทำความดีเยอะพอมีเรื่องปั๊บเงียบกิ๊บเลยไม่ได้มีใครช่วยเลยไม่มีใคร support เลยอะไรเงี้ยมันแบบ
อย่าไปนึกถึงตัวเราค่ะนึกถึงลุงอลงกตไว้เขาทำมากกว่าเราตั้งกี่เท่าเป็นพันๆเท่า
อืม
และดูพอเขาเกิดเคสแบบนี้ที่ท่านที่ปปทเล่าในรายการที่ว่าเขายังถาม
อืม
ที่อลงกตไม่หมดแล้วเหมือนที่อลงกตอยากจะพูดอะไรอีกเหมือนว่าเขาก็อัดอั้นมาเหมือนกันเขาก็รู้สึกแบบนี้นะคะหนูว่าในมุมนึงเขาก็คงรู้สึกเหมือนกันว่าเขาก็เหนื่อยในจุดที่เขายืนอยู่นั่นแหละ
อืม
หมายถึงว่าเขาต้องแบกแบบ คนที่ห้อมล้อมเขาแล้วหวังประโยชน์จากเขาว่าหนูว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่เหนื่อย
เท่าที่ไปดู
แต่มันลงไม่ได้อะมันลงไม่ได้อะพี่ปองเข้าใจไหมมันเหมือนคนไม่รู้สิ
พี่เข้าใจเลย
ถ้าหนูเทียบกับเหมือนนักการเมืองอ่ะเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะมันไม่สามารถลาออกจากพรรคได้ง่ายๆเพราะว่ามันมีลูกน้องที่เป็นบริวารที่มันต้องพึ่งอำนาจบารมีอยู่ประมาณเนี้ยมันเหมือนคนขึ้นหลังเสือแล้วลงไม่ได้
พี่ดูสาย
เนี่ยเขาแบบนั้นเลยหนูรู้สึกว่าในมุมนึงที่น่าเห็นใจเขานะที่อลงกตอ่ะเขาเป็นแบบนั้นเลย
พี่ดูสายตาเขารู้แล้วว่าเขาเหนื่อยเขาผิดหวังเขา
ลงไม่ได้
เขาแบบเฮ้ยช่วยคนไว้เยอะมากอ่ะน่าจะเป็นแสนเป็นล้านคนแต่ว่าถึงเวลาที่เขาแบบ เขาแทบไม่มีใครอะไรเงี้ย แค่นี้พอ ครับ
ไป
ตัวเอง
เอาเลยครับ
อย่าลืมนะครับผม1ขวด59 บาทนะครับ2ขวด105 บาทแล้วก็4ขวด
เออนั่นแหละอืม
200 บาทบางคนนี่ได้คูปองนี่เหลือแค่180นะครับเหลือแค่180ตอนนั้นนะแพรรี่นะเธอต้องเอาไปใช้นะเธอตั้งแต่คราวก่อนฉันให้เธอไปเธอต้องใช้นะฉันรู้ว่าเธอรวย
ใช้ใช้ค่ะใช้ใช้หนูทาเซรั่มทุกวันอยู่แล้ว
ฉันรู้ว่าเธอสามารถซื้อ เธอใช้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านได้แต่59 บาทเธอก็ลองใช้หน่อยเธอ ไม่ทาหน้าเธอก็เธอตาตุ่มก็ยังดี
ของดีไม่จำเป็นต้องแพงค่ะของดีไม่จำเป็นต้องแพงของแพงไม่ได้แปลว่าจะดี
แล้วของดีที่ไม่แพงอยู่ที่โรงงานไหน
ก็อยู่ที่ถือมือที่ถืออยู่ไงคะ
โรงงานทนายเก่งจังหวัดขอนแก่นนะครับสั่ง1-2 วันรอรับได้เลยมีอยากดูรีวิวดูในตะกร้า
เออ นี่ช่วยเต็มที่แล้วนะเนี่ยช่วยเต็มที่แล้วนะ
ยังมีอะไรที่เต็มที่อีกเยอะ ยังมีอะไรที่ต้องเต็มที่กับพี่อีกเยอะ อย่าคิดว่าเธอจะมาหลุดตั้งแต่รู้จักพี่เนี่ย นอกจากความเป็นพี่ความเป็นเพื่อน
โอ้
ใช้ดีค่ะ
โอ้ย
เธอมี พี่เป็นภาระให้เธอด้วยแล้วพี่
โอ้โห
ภูมิใจในการที่เป็นภาระของแพรรี่ด้วยนะ พี่รู้สึกดี
เออ
เฮ้ยพี่ bully marketing
สรุปเราไม่ได้งอนกันเนาะ
อะไรนะ
สรุปเราไม่ได้งอนกันใช่ไหมเผื่อคนมันเพิ่งเข้ามา
สรุปนะครับ ผมไม่เคยงอนแพรรี่เลยล่าสุดเพื่อความเป็นธรรม ให้แพรรี่และผมนะครับผมกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า เราสองคนเนี่ยไม่ได้งอนกันผมไม่ได้งอนน้องผมคือผมกราบเรียนอีกครั้งเพื่อความเป็นธรรมล่าสุดในความรู้สึกของผม
ไม่ต้องกราบเรียนบ่อยค่ะไม่ใช่สันทนะเอ้ยไม่ใช่ใครนะ
สนธยาสวัสดี
สันธยา สนธยาไม่ใช่คุณลุงสนธยา
เชื่อเขาได้ไหม คือพี่กราบเรียนอย่างนี้นะครับทุกท่านว่าผมไม่ได้งอนแพรรี่และเพื่อความเป็นธรรมแก่แพรรี่ผมไม่ได้งอนน้อง นะครับแล้วแพรรี่ไม่ได้ผิดอะไรยังเป็นผู้บริสุทธิ์และจะบริสุทธิ์ไปจนกว่าจะแต่งงาน
เอ้เริ่มแปลกๆแล้วนะยังเอ้เริ่มแปลกๆแล้วนะยังเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ยเหมือนใช้คำที่เขาใช้ในวงการอะไรบางอย่างนะยังเป็นผู้บริสุทธิ์
แล้วขยันตัดต่อเหลือเกินของโหนกระแสเนี่ยคนไปโหนกระแสแล้วใครโดนบ้างเนี่ยแล้วก็มีแพรรี่ใช่ไหมที่ฟอร์ดเอาไปเล่นใช่ไหม แพรรี่
ใช่
มันมีคนทำมาให้พี่เป็นพี่ด้วยว่ะ พี่ควรโพสต์ไหมหรือว่าไม่ควรหาเรื่อง
อย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยค่ะ
อย่าพึ่ง ไว้ท่องเลยพี่รู้สึกเดียวกันเลยทนายเก่งเหมือนกันปุ๊กกี้ตัวชงเลยเธอเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เลขาพี่เนี่ยเป็นประธานบริษัทแต่พี่ตั้งให้เป็นเลขาพี่ด้วยปุ๊กกี้ชงมาใหญ่เลย ชงมาใหญ่เลยเนี่ยมันก็ขยันทำแล้วกันลูกเพจเนี่ยขยันทำแล้วกัน เนี่ย แค่นี้พอแล้วข้างหลังเป็นพี่ธรด้วย
มาลงเลยลงเลย
ข้างหลังเป
ลงเลยเอ็นเกจดีมาก
็นพี่ธรที่จับที่แย้มอ่ะวัดไร่ขิงอ่ะ
หนูจำได้ที่พี่ปอไปขอให้เขาอันนี้ใช่ไหมคะ
นี่ก็ขยันมาถ่ายงี้พี่ก็ ทนายเก่งพูดเลยไม่เอาลางไม่ดีไม่เอา พี่ก็เห็นด้วยเลยเอาเหลือ6 นาทีนะครับที่แพรรี่จะอยู่กับผมรีบกดตรงนี้เต็มๆเลยดีกว่า6 นาทีนี้ขออีก2 ล้านอ่ะ
ใช่ละขาดอยู่1.8 ล้าน
ขออีก2 ล้านขาดอยู่แค่1.8 ล้านเท่านั้นเอง นะครับขออีก2 ล้านเลยอุ้ย
โอ้โห ขออีกเท่าไหร่นะคะ
พี่ตั้งใจ4.4 ล้านไงให้ได้สักใช้หนี้ครึ่งหนึ่งเลยวันนี้เพราะแพรรี่มาทั้งทีบารมีแพรรี่ปกเกล้าปกกระหม่อมพี่
โอ๊ย
บารมีแพรรี่แผ่ไพศาล
ไม่ใช่พระไม่ใช่พระ
แผ่ไพศาลมโหฬารฮะ
เป็นหนี้เท่าไหร่นะคะเป็นหนี้เท่าไหร่คะ
8 ล้าน
เป็นหนี้เหลืออยู่8,800,000ตอนนี้ยอดได้แล้วเท่าไหร่เนี่ย 1,252,911 บาทมีนายวันๆซะด้วย นะ ขออีกแค่ 3,460,974 บาทก็จะได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ผมว่าแพรรี่นอนลงนอนที่ปั๊มไปแหละไม่ต้องกลับ
แพรรี่นอนที่ปั๊มได้ไหมล่ะ
น้องไม่ต้องกลับหรอก
หนูไม่ได้กลับบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่อยากไปเดินดูบ้านที่เราทำอ่ะพี่ชอบดูแบบบ้านต้นไม้ดินที่ถมใหม่ๆพี่ชอบเดินดูไม่รู้ทำไม
ต้อง 24 ชั่วโมงนะ
ชอบ
เดี๋ยวรออีกสัก2 เดือน
แล้วตอนนี้พี่กำลังตั้งอเวนเจอร์ที่โรงงานทนายเก่งนะอเวนเจอร์โหนกระแส สวัสดีครับผมสมปองโหนกระแสสวัสดีครับผมทนายเก่งโหนกระแสสวัสดีค่ะรูบี้โหนกระแส
ข้างหลังข้างหลัง
สวัสดีค่ะปุ๊กกี้โหนกระแสค่ะ
ข้างหลังข้างหลังนี่อะไรคนหนึ่ง
เหมือนนี้เลย
หัวกระแสหมดเลย
ขนาดคนถือคอม
ก็ยังคนกระแส
ขนาดคนถือคนนี้เลยเพชรโหนกระแส
โอ้โห โหกระแสกันทุกคนเลยเหรอ
สวัสดีครับพี่แพรรี่
จำได้ไหมน้องเพชรอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำน้องเพชรได้ไหม
<laughs> พูดมาเลยหนูไม่จำไม่ได้
น้องเพชร
มันก็
โหนกระแสเอาเดี๋ยวไปย้อนดูได้เพชรโหนกระแสรู้กันนะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวหนูไปดู
ไปดูนะเธอรอไหมรอไหมรอไหมน้องชายพี่รอไหม
เออรออยู่ค่ะ
รอเนี่ยเป็นทีมโหนกระแสหมดเลยนะแล้วต้องโทรเดี๋ยวไลน์ไปหาพี่หนุ่มว่าขอใช้นามสกุลโหนกระแสทั้งทีมเลย
อ
พี่จะเป็นื
ม
ไอรอนแมนโหนกระแสทนายเก่งเป็นกัปตันอเมริกาโหนกระแสปุกกี้เป็นอะไรนะวันเดอร์วูแมนอะไรนะ
เออ
เอ้ยมันคนละค่ายดีกว่า
ราคานั้นดีซี
เฮ้ยมันดีซีแล้วเว้ยมาเวลนี่ใครผู้หญิงนี่ใครมาเวลไออ๋อที่เป็นนักสืบ นาตาชาปุกกี้เป็นนาตา
นาตาชาแล้วก็น้อง
อ่า
ชา รูบี้เป็นใครอีกคนหนึ่ง
ไม่ก็เป็น
รูบี้เป็นฮักแล้วกัน รูบี้เป็นฮักส่วนเพชรนี่เป็นใครเลือกมาที่เป็นยิงธนูไหม
ไอรอนแมน
พี่ไงไอรอนแมนพี่ชอบไอรอนแมน work ไหมคิดว่า work ไหมจะรอดไหมทีมเนี่ย
พูดไปเรื่อย
เพชร
น่าจะไปได้อยู่ค่ะ
3 นาทีปิดท้ายปิดยอดให้พี่ไปถึง2 ล้านหน่อยแพรรี่
ทุกคนกดทุกคนที่บอกว่าสั่งตรงไหนทุกคนต้องไปช่องพี่ปองนะคะช่องนี้ไม่มีตะกร้านะคะรบกวนย้ายช่องนิดนึงนะคะ
อ๋อ
รบกวนย้ายช่องนะคะไปทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะลงไลฟ์แล้วนะอีก3 นาทีไปช่วยกดช่วยเหลือพี่ปองหน่อยไป
แล้วผมจะมีเรื่องลึกๆของแพรรี่ที่แพรรี่ก็ไม่อยากให้ผมพูดด้วยแต่ผมจะพูดในช่องผม
พูดได้เลยค่ะพูดได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ที่น้องคนนั้นที่มาทักพี่นะว่าแพรรี่เคยจีบเขาอะไรเนี่ยนะ
น้องคนไหน
พี่ส่งให้ดูแล้ว
อ๋อลูกตาเซียนพระนั่นเหรอ <laughs> มันเป็นอดีตนานแล้วก็น้องแว่นเขาน่ารักแต่ก่อน
จริงไหมที่ส่งดอกไม้ให้เขา
หนูยังไม่มีแฟน
จริงไหมที่ส่งดอกไม้ให้เขา
หนูยังไม่มีแฟน อะไรนะ
จริงไหมที่ส่งดอกไม้อะไรให้เขาเนี่ยจริงไหม
จะส่งแต่ไม่ได้ส่งก็ดอกไม้ก็ไปที่บุรีรัมย์แทนที่ไปที่น้องแว่นนี่ไง
อ๋อถ้าบุรีรัมย์ไม่กลับมานี่คือไปที่น้องแว่นคนนี้เลย
ไม่ใช่ทีแรกอ่ะจะไปที่น้องแว่น
อย่าเพิ่งอธิบายอย่าเพิ่งอธิบายพี่จะไปพูดในช่องพี่
ทีแรกจะไปที่น้องแว่นแต่ว่ามันเลี้ยวจากน้องแว่นไปที่บุรีรัมย์
รู้สึกว่าเราเป็นคนแบบร้ายๆไหมเราเรื่องความรักเรามีความ
หนูไม่ได้ร้ายตอนนั้นหนูยังไม่ได้คบใครตอนนั้นหนูแค่
ร้ายบางอย่าง
LL หนูไม่มีแฟนจ้า
พี่ปอรู้สึก
แต่นางก็น่ารักไว้นางบอกเหรอว่าหนูจีบนางอย่างนี้เหรอนางไปฟ้องพี่ปองเหรอ
แพรรี่คนช่องแพรรี่ตั้ง 7,000 น่ะไม่เห็นตะกร้าพี่เลยทั้ง 7,000 นี่มาผมสักครึ่งหนึ่งได้ไหมล่ะแล้วก็มากด
ทุกคนไปฝั่งช่องพี่ปองหน่อยค่ะ
ของพี่สี่
แล้วเราก็ว่าแล้วทำไมนางถ่ายรูปคู่แล้วส่งมาให้เราฉันก็ว่าแล้ว อยู่ดีๆไว้พี่ปองถ่ายรูปคู่กับน้องส่งมาทำไมเนี่ย
แล้วน้องพูดเองด้วยนะว่า พี่ปองครับเราก็เอาว่าไงน้องพอดี เคยพี่แพรรี่เคยจีบผมครับอะไรเงี้ยอ่ะจู่ๆก็บอกจีบยังไงเจอในรายการพี่เขาก็ขอไว้แล้วก็จะส่งอะไรให้อะไรเงี้ยครับแล้วยังไงอ๋อสุดท้ายก็ไม่ได้ส่งครับพี่เขาน่าจะเลี้ยวไปบุรีรัมย์นะครับ พี่รู้สึกไงรู้ไหม น้องเรามันก็มีความร้ายน่ารักร้ายอ่ะ มีความร้ายอ่ะ
ไม่ร้ายจ้าเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีแฟนจ้าตอนนั้นยังโสดอยู่จ้า
ทั้ง 7,000 ท่านที่อยู่ในช่องแพรรี่นะครับเมื่อย้ายมาช่องสมปองนครไทยสงฆ์คุณจะได้ฟังเรื่องที่มันลึกกว่านี้แล้วผมยังไม่ได้พูดกับน้องด้วย
มีอะไรพูดต่อหน้าจะได้อธิบายให้ถูกไม่
ไม่อยากวางแล้ว
เดี๋ยวแบบคนเอาจับไปเป็นประเด็นอีก
อยู่ปั๊ม
มีอะไรพูดรบกวนพี่ปองพูดตรงนี้เลยค่ะ
อยู่2 ล้านกว่าแพรรี่อยู่ได้ก็ได้
เยอะมากที่ผม
ทุกคนอยากดูไหมดิฉันให้ดูรูปยังได้เลยเนี่ย จะได้ไม่ต้องสงสัยเดี๋ยวทุกคนจะไปสงสัย
แล้วมากันแล้วเริ่มมากันแล้ว ย้ายมาแล้ว
มาเยอะมาเยอะครับ มีแพรรี่ไม่ได้เปิดเผยหมดหรอกอย่าคิดว่าแพรรี่เปิดเผยหมดทุกอย่างมีเยอะมุม dark นางก็มี
ทุกคนจะเชื่อฉันหรือจะเชื่อพี่ปองอ่ะทุกคนเราจะเชื่อฉันหรือเชื่อพี่ปอง
ดูหน้าผมเนี่ยซื่อสัตย์จนทะลุไปซื่อบื้อเลยนะสำหรับผมเนี่ย
เอาแล้ว
แล้วถามอะไรเนี่ยผมตอบหมดนะแพรรี่ยังมีความฉลาดใช่ไหมมีความฉลาดมีความฉลาดเป็นกรดมีแบบ คือฉลาดเป็นกรดอ่ะคนฉลาดเป็นกรดไม่เปิดเผยหมดหรอกครับคนซื่อบื้ออย่างผมเนี่ยเปิดเผยหมด ขอแค่คนละออเดอร์ผมพูดหมดเลย
ไม่มีค่ะไม่มีหนูไม่มี
เชื่อพี่บองเยอะด้วยเชื่อ
เชื่อแพรรี่
เชื่อใครพิมพ์มาเลยว่าเชื่อใครที่ช่องแพรรี่ด้วยที่กำลังจะย้ายมาช่องผมเนี่ยพิมพ์เลยว่าเชื่อใคร
อ้าว
ย้ายมาฝั่งนี้แล้วค่ะคุณมอสโกน่ารักมาก
แพรรี่แต่ขอฟังพี่ปอง
ตรงเรื่องคนแพรรี่ไม่ลงไลฟ์
พวกมึงเนี่ยมันฆ่าสองเจ้าบ่าวสองนาย เดี๋ยวกูจะตามไปเช็คว่าใครบ้างที่เชื่อพี่ปองพี่ปองมึงเข้าช่องกูไม่ได้ตลอดชีพ
อุ๊ยย้ายมาแล้วค่ะย้ายมาแล้วค่ะเยอะมาก
กูจะขึ้นแบ็คลิสต์ไว้
โอเค
เชื่อเลยค่ะ
ทุกคนไปแคปไว้ทุกคนไปแคปไว้
แคปอะไรแคปอะไร
เราเริ่มจากเรื่องอะไรก่อนคะ
สั่งแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เราเริ่มจากเรื่องอะไร
เรื่องน้องคนนี้เลยมันมีรายละเอียดกว่านี้ที่พี่ไม่ได้บอกแพรรี่หมดพี่ก็มีความฉลาดเหมือนกัน
อ้าวพูดมาเลย อ้าวพูดมาอ้าวพูดมาจ้า อ้าวพูดมาจ้า
คนสั่งของพี่เท่านั้นที่มาช่องพี่พี่ถึงจะพูด เนี่ยย้ายมาแล้วเนี่ยเตรียมฟังเลยย้ายมาแล้วเนี่ย อุ้ยตายแล้วน้องหมดเวลาแล้วอ่ะน้องสตาร์ทรถตู้แล้วก็กลับเถอะ
จะไปแล้วไงเจ๊จะลงแล้วมีอะไรจะพูดพูดมาให้หมดค่ะ
พี่รักน้องไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อนแต่มีเรื่องที่เลื่อนมาไม่พูดเยอะมากเรื่องกับแพรรี่ ผมจะพูดให้ฟังขอแค่คุณสั่งคนละออเดอร์1ขวด59 บาทนะครับ2ขวด105 บาทแล้วก็4ขวดเนี่ย200 บาทเท่านั้นเอาไปทานหน้าให้ออร่าใสนะครับก็จะแบบมีไฮยาลูรอนนี่จะทำให้หน้าใสแล้วก็หน้าฉ่ำกักเก็บน้ำดีมากครับทำให้หน้าเราฉ่ำแล้วหน้าใสเหมือนผมนี่แหละเหมือนแพรรี่แพรรี่ก็เคยใช้ครับผมเคยน้องใช้แล้วก็เดี๋ยวส่งไปให้ฟอร์ดใช้ด้วยแล้วก็ไม่ได้พูดเล่นนะทุเรียนทอด ถุงละ10,000 1ถุงนะเอามานั่งกินที่โรงงานทนายเก่งเต็มที่เลย ขอบคุณแพรรี่มากรักน้องไม่เคยงอนน้องไม่เคยโกรธน้องยืนยันอีก100 ครั้งพันครั้งก็เหมือนเดิมไม่มี70-30สำหรับสมปอง 100% และแพรรี่ก็รักผม 100% เช่นกันครับมั่นใจครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ 6,000 กว่าท่านเดี๋ยวช่วยตามไปช่องพี่ปองนะคะอยากรู้ว่าพี่ปองจะเมาส์อะไรดิฉันอนุญาตให้เมาส์ได้เลยแต่ช่วยแคปไว้ละช่วยแคปไว้แล้วเอามาให้ส่งให้กูด้วยกูจะได้แก้ถูกว่ามันคืออะไร สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะหนูอยู่บนรถนะคะอาจจะไม่ถนัดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แคปไว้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 พวกเราอุ้ยทีมใหญ่ เดี๋ยวแคปไว้ก่อนแคปไว้ก่อน ไอ้เห็นแล้วเดี๋ยวหน่อยที่รักความหวังความหวัง อุ้ยอุ้ยลูบี้โหนกระแสทีมอเวนเจอร์โหนกระแสผมสมปองโหนกระแส
แล้วใครแคปวะ
ทนายเก่งพูดสิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวหนูแคป
ถ้าเก่งโหนกระแส
ไม่มีใครแคปอ่ะ
แป๊บนึงหนูแคปให้
เดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อน
เข้ามาคุกกี้เข้ามาเดี๋ยวแคป
เอาแคปก่อนแคปก่อน
แคปก่อนแคปก่อนแคปก่อน
ของบ้าน
เอาไหมเอาไหม นี่โอ้ยมันมี
แป๊บนึง
ไม่ได้ข้างบนข้างบน
ถ่ายหน้าจอได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่
ไม่มันเป็นระบบถ่ายหน้าจอ มันเป็นระบบถ่ายหน้าจอเธอ
เออนอนอันไหนอันไหน
แบบนึง
โอ้ไป
เดี๋ยวมันทีนี้ไอ้กลมๆมันอยู่ตรงไหนตอนนี้
เดี๋ยวให้เขาทำเถอะ
เดี๋ยวแคปจากไลฟ์ก็ได้
แคปเถอะแคปไปพี่แคปไปเร็ว
แป๊บนึง
พี่พูดที่เข้ามาเนี่ยหนึ่งสองพี่ต้อง
เดี๋ยวอันนี้บังคุกกี้แล้วบอกนะ
ทางบ้านบอกแคปให้แล้วหนึ่งสอง
กี้เข้ามา คุกกี้เข้ามา
คุกกี้ขยับเข้ามาคุกกี้หน้า
โอเค
เอ๊
โอ๊ยลุ้นมาก
ะ
bye bye นะคะ bye bye
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากแพรรี่ขอบคุณ
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ
มากเธอ
bye bye ค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันนะ
พี่ครับ
โอ้น่ารักเวอร์เอาพวกเรามาแนะนำตัวหน่อย ทีมอเวนเจอร์โหนกระแส
อันนี้ก่อน
ทีมอเวนเจอร์โหนกระแสครับผมใช้นามสกุลนี้แล้วนะครับตั้งแต่แต่ก่อนเป็นฉายาตาลับปุตโตนามสกุลนครสงฆ์ตอนนี้เป็นผมสมปองโหนกระแส
ครับผมเพชรนะครับก็มาช่วยงานพี่เก่งที่โรงงานครับแล้วก็
เมื่อกี้บอกเพชรหล่อเลย ตำแหน่งถือคอม
ใช่
ตำแหน่งถือคอม
ตำแหน่งก็คือเนี่ยครับมาถือคอมให้
บ้าคนหล่อขนาดนี้เป็นทั้ง influ เป็นทั้งทีม
จ้างมาโดยเฉพาะ